ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในมหามงคลสมัย วันเฉลิมพระชนมพรรษา ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ในวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 ข้าพระพุทธเจ้า นายสมพร ปิยพันธ์ รักษาราชการแทน อธิการบดี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนักศึกษา มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ ที่ร่วมชุมนุมอยู่ณที่นี้ ขอพระราชทาน ถวายพระพรชัยมงคล แด่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น ลุ 12 สิงหาคมมงคลสมัย นิกรไทยสรรเสริญพระทรงศรี เฉลิมพระชนพรรษาพระพันปี ทั่วธาตรีสำนึกในพระมหากรุณา พระดำริโครงการเกื้อประชาราษฎร์ รวมงานศาสตร์ศิลปาชีพสาขา อีกโครงการลักน้ำไพรพนา นำประชาชีวาสุขสำราญ ปวงข้าบาทรวมใจหทัยพัก ผูกสมัครเลียงร้อยถ้อยประสาน กล่าวสุนทรพจนวจีกวีการ ขอพระราชทานถวายพระพรชัย อัญเชิญเทพเทวาพระไตรรัตน์ ดลสวัสดิ์จตุรพรพิสุทธิ์ใส นิราชทุกข์เกษมสุข เกียรติเกิกไกร เทิดองค์ไทยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสมพรปิยพันธ์ รักษาราชการแทน อธิการบดี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนักศึกษา มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ